ธุขอให้พวกคนชุดสีน้ำตาลเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องหล่อๆเนี่ยเลือกหนูถ้าเลือกหนูน่าจะถวายหัวหมูแล้วก็ลำเชิดสิงโตให้ดูด้วย
วอลอีนี่
เฮ้ย
เห็นเอวดีไม่ได้
ชอบเอวดี
ไปเลือกมันไม่ได้หรอกถึงเวลาจริงมันคนเอามึง
เอาละเพื่อนถึงเวลาแล้วเพื่อนเลยแม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกัน
มึงเห็นหรือเปล่า
กูขอเลือกนะเพื่อน
เมื่อกี้ ทุกคู่เลย โดนตก พอตกปั๊บยอมเป็นเมียปุ๊บ
เดี๋ยวมึงดูกู
จัดเลยนะ
มีคนไหม
อีชุดดำ
พี่น้องโถคุณแม่ชาย
เรียกชุดเขียวให้หน่อยเรียก ชุดเขียว
พี่น้อง
เลือกฉันเหรอ
ถูกต้อง
ตายแล้ว
มึงเลือกสีอะไรวะ
ไอ้แน็ก
สีเขียว
ไอ้แน็ก
อะไร
มึงแน่ใจว่ามึงเอาสีเขียว
เออกูแน่ใจ
ไอ้นาย
แสงดาว เพคะ
สู้ดีๆนะ
ทำไมล่ะ
ถ้าแพ้ได้ก็แพ้ ต้องชนะถ้าสู้ไม่ได้กูสู้เอง
พี่นางใจเย็นๆสิดูสู้ก่อน แหมหม่อมฉันไม่ได้ชอบผู้ชายซะหน่อย
ไอ้แน็ก มึงเอาสีเขียวใช่ไหม เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ไอ้เจ๊กูต่อยนักเอก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้เลว
มึงเป็นอะไรเนี่ย ต่อยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันต่อยกู
ต่อยกินผายสู้กันก่อน ผู้ชายเฮียเดินต่อยผู้หญิงบ้า
มึงไม่เห็นนะแม่งโดนต่อยทุกคนเลยผู้ชายโดนต่อยกูต่อยก่อนเลย
พอมีดมันหล่นมันถึงต้องใช้มือใช้ไม้ก็เอามีดก่อนสิ
อ๋อเอามีดก่อนนะนี่ถ้าเกิดกูทำมีดไม่หล่นนี่
ถ้าเขาตกมึงก็จับมือเขาแล้วหมุนตัวอุ้มเขา
หมุนตัว
หมุนตัว
อุ้มยังไง
พอ หมุนมีดหล่นปั๊บใช่ไหม
เออ
มึงเขาจะหมุนนี้
แหมสอนจังเลยมาเจอกันหน่อยไหมล่ะ
ไอ้ห่ามันไม่รู้จักพญามังกรซะแล้ว
แม่นางข้าว
ยังไง
นี่แม่นางข้าท้าทายเรา
เป็นอะไรอ่ะ
เจอเราเข้าไปแม่นางเจ้าร้องโอ้พระเจ้า
เหม็น
เดี๋ยวกูจัดการเอง
อะไรเหม็นวะ บอกไหม
อะไร โอ้โหฝนตกกลิ่นมันอับชุดเหม็น
สักวันหนึ่งกูนี่นะ ตั้งแต่หัวลงถึงเท้ากูจะแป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 ะ
โอ๊ยจังไร
จังไรอะไรอ่ะ ทำไมถึงว่าฉันจะตบตีเธอตั้งแต่หัวต่อเท้าแปะแปะแปะ
ไอ้ตอนแรกมึงไม่มึงเป๊ะเป๊ะมึงถืออะ
ฉันเป็นคนชอบทำมือตบผู้หญิง
กูก็คิดว่าเด็ก
ไอ้จังไรหัวแดงแฮกเลยคนเดียว
ไม่นานว่าเราเหม็นเนี่ยเราก็โมโหสิเราเลยจะเอามือตบแปะแปะแปะ
มึงกำนะกูแทบจะนอนแล้วนะ
เดี๋ยวสักวันต้องเจอ
ถ้าแน่จริงก็เข้ามา
มาดูคู่ต่อไปนะครับ
เฮ้ย
ดาบลงมือทั้งคู่
พระพี่นางสู้
มาแล้วไล่อาวุธครับมือเปล่าฮึบ
ตีโค ตีโค ซา เฮ้ย อา ชิโนโคริอา
เตะตัดขา
เตะตัดขาไหม
แต่ยังไม่แพ้
ทางนู้น
ทางนู้นนี่
มวยใช้ยาเหรอฉันก็เรียนมาเหมือนกัน
จัดการเฮ้ย เฮ้ยดูเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยสุดยอดโอ้ยกำลังขา เฮ้ยคุณมั่น มึงเข้ามาในห้อง มึงตีแป๊ะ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 
โอ้ยจังไร
พระบิดา